ไปดูโควิดวันนี้ดูตัวเลขของโลกก่อนนะครับ real time เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน กว่ารายที่ติดเชื้อกันเสียชีวิตกันไปแล้วทั้งโลกนะครับ หกล้าน หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยหกสิบหก รายนะครับ แล้วไปดูอันดับของประเทศที่ติดเชื้อกันตอนนี้ อันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนี้ติดเชื้อวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เสียชีวิต ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะ
ค่ะ
ก็ติดเชื้อแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสอง
แต่เชื้อน้อย
นะแต่เสียชีวิต
แต่ตายเยอะ
ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตายเยอะครับประเทศนี้คนตายเยอะไม่น่าไปหรอกนะ
ตายเยอะค่ะ <laughs> ทำไม
ติดเชื้อแล้วตายไงตายเยอะ
<laughs> ค่ะ อ่าแสดงว่าแสดงว่าการรักษาพยาบาลอาจจะยังไม่ครอบคลุมประชาชน
เปอร์เซ็นต์สัดส่วนในตายมากกว่าประเทศอื่นเลย คือเขาไม่มีอสมเหมือนบ้านเรา
อ๋อ ต้องไปปรับแล้วนะคะ
เออมาดูตัวอย่างดูงานประเทศไทยดูอสมนะ
ต้องไปปรับแล้วนะคะท่านโจ
อินเดียไม่รายงานวันนี้บราซิล สี่หมื่น เสียชีวิต สามร้อยสามสิบสาม นะครับ ฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นมาครับน้องเอครับ
เป็นแสนแปดติดเชื้อแสนแปดหมื่นคนนะคะ
ครับ
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบสามคนค่ะ
อังกฤษครับ
ห้าหมื่นหกค่ะ
เสียชีวิต
สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็เยอรมนี
สองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะคะ
อันนี้ก็กลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รัสเซีย
ใช่ค่ะ รัสเซีย สองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ
ครับ แล้วก็ข้ามมาอิตาลีอันดับเก้าเลยครับ
เก้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบห้า คนค่ะ
ครับ แล้วก็มาที่เกาหลีใต้เลยครับ
มาที่เกาหลีไหมคะ เกาหลีใต้ก็ลดลงมาบ้างแล้วนะคะ จากตอนนู้นหกแสนกว่า ตอนนี้เหลือ สามแสนห้าหมื่น แล้วค่ะ
ลดมาครึ่งหนึ่ง
กำลังจะเปิดประเทศแล้วด้วยนะคะ คนไทยดีใจใหญ่เลยอยากจะไปไหนดีคะ
อืม
กลับมาที่ญี่ปุ่นดีไหมคะ
กลับมาญี่ปุ่น
อันนี้เนเธอร์แลนด์สี่หมื่นนะคะ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าร้อย
ครับ
ญี่ปุ่นในเอเชียของเราเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
ครับ
แล้ว
มาเลเซียอันดับยี่สิบสองของโลก
มาเลเซีย มาเลเซีย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รายค่ะ
ครับ แล้วก็ผมข้ามไปอีกหน้าหนึ่งนะ ก็คือออสเตรเลียนี่ห้าหมื่นสามพันนะครับ แล้วก็ข้ามไปดูจีนเขานิดหนึ่งนะ จีนเนี่ยติดเชื้อวันเดียวเนี่ย สองพันสามร้อยสามสิบแปด ราย ถือว่าสูงทีเดียว
อืม
จีนเนี่ยแค่ สองพัน กว่านี่ก็ถือว่าสูง เพราะก่อนหน้านั้นจีนก็ติดแค่วันละสิบ ยี่สิบ สามสิบเท่านั้นแหละ
ใช่หลักสิบค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ของเราวันนี้ครับน้องเอครับ
ของเราวันนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รายค่ะ เพิ่มจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ ผู้เสียชีวิตน้อยลงนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ รายค่ะ แล้วก็ปอดอักเสบรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย เฉลี่ยปอดอักเสบอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดละ สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ อัตราครองเตียงของผู้ป่วยปอดอักเสบอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ แล้วก็หายป่วยวันนี้กลับบ้านได้แล้วอีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ
ครับ อันนี้ เอ ที เค ยังไม่มานะ
ใช่ เอ ที เค ยังไม่ออกค่ะ
อืม ยังไม่มานะครับ งั้นไปดูของโลกของเราเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเลขของโลกเมื่อวานนี้รอบเจ็ดวันนี้เกาหลีใต้ก็สองล้านเจ็ดเสียชีวิต สองพันหนึ่ง นะครับ เยอรมนีล้านห้าเสียชีวิต หนึ่งพันสองร้ ร้อยเก้าสิบหกนะครับอันดับสามเวียดนาม หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียชีวิตสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสลงมาก็ หกแสนสอง หมื่น อังกฤษ ห้าแสนสี่หมื่น อิตาลี สี่แสนเก้าหมื่น ไล่เรียงกันลงมาเนี่ย จนมาถึง ลำดับที่สิบสามสหรัฐอเมริกาเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน แต่ว่าเสียชีวิต สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลกนะสำหรับการเสียชีวิตในเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะ
ผมก็บอกแล้วว่าระบบสาธารณสุขประเทศนี้เขาไม่ดี
ลองลงมา
ไม่มีอสม
ลองลงมาจากที่เสียชีวิตมากที่สุดในโลกก็คือรัสเซียอันดับสอง
ประเทศไทยนี่เราดีที่สุดนะเออมาเลเซีย
อ่า
เจ็ดวันที่ผ่านมาแสนหก นะครับเสียชีวิตห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้ก็มากกว่าประเทศไทยนะของเรานี่อยู่ลำดับสิบห้าของโลกนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบห้า รายเสียชีวิตห้าร้อยห้าสิบหกราย
อืม
ฮ่องกง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะนี่ที่ของฮ่องกงของเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ไปดูตัวเลขรักษาตัวกันอยู่ในสถานพยาบาลและที่ต่างๆถึงเมื่อวานนี้เนี่ย สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสี่ รายอยู่ในโรงพยาบาล หกหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด รายแล้วก็โรงพยาบาลสนามและอื่นๆอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก รายอาการหนักอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รายอันนี้ก็คือที่เป็นปอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปอดอักเสบนะ
ปอดอักเสบ
อันนี้ปอดอักเสบเนี่ยผมผมย้ำไปทีหลายทีแล้วนะผมกระตุ้นกระตุกกระตุ้นอยู่ตลอดนะว่าถ้าจะไม่ให้เขาปอดอักเสบนี่ให้เขาได้รับยาด่วนที่สุดนะ
กระตุ้นกระตุ้น ยาฟาวิพิราเวียทั้งหลายเนี่ยเนาะ
เออให้ได้รับยาตั้งแต่ยาตามอาการยาฟ้าทลายโจรและฟาวิพิลาเวียหรือ
ยาแก้ไอขับเสมหะ
แรมซิเวีย อะไรโมโนเวีย
โมโน โมเออใช่
มีอยู่ สามสี่ ตัวตอนนี้นะ
ค่ะ
ให้เขาได้รับเร็วที่สุดนะ เขาจะได้ไม่เป็นผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดง
ได้
แล้วถ้าเขาเปลี่ยนสีจากเขียวเป็นเหลืองเป็นแดงเข้ายูเซฟรักษาฟรีแล้วให้เขาได้เตียงโดยเร็วที่สุด
เขียวเป็นเหลืองก็ต้องรีบพาเขา ใช่
เมื่อกี้เนี่ยมีคุณแม่ของน้องช่างแต่งหน้าเนี่ยวิ่งกระหืดกระหอบมาเลยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ช่างแต่งหน้า
แม่ติดโควิดแกบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกถามเป็นไงบอกแม่ก็ไม่มีอาการอะไรไงแล้วตอนนี้ตอนนี้แม่ติดโควิดบอกเขียนมาเขียนมาเขียนมากังวล
ใช่ ตอนนี้แม่มีไข้ละ
มีไข้สูง
มีไข้สูงละ
ก็เลยกังวลเลย
แม่บอกว่าน่าจะต้องโทรหนึ่งสามสามศูนย์ก่อนลงทะเบียนเอาไว้ก่อนแล้วก็แจ้งเขาว่าเราเป็นผู้สูงอายุด้วยมีไข้แล้วจะต้องแอดมิด
อืม ครับ อันนี้แหละที่เราฝากย้ำกันมาโดยตลอดว่าอย่าไปเสี่ยงครับ ไอ้ตอนไม่ติดเนี่ยไม่เป็นไร พอติดปั๊บเป็นปัญหาเลยทำอะไรไม่ถูกกังวลกันไปหมดใช่ไหม
อืม ค่ะ จริงจริงค่ะ
จริงเลยทำอะไรไม่ถูก
เข้าใจหัวอกคนติดเลยค่ะขนาดทำรายการอยู่ทุกวันนะพอติดปุ๊บพอแม่ติดปุ๊บน้องติดปุ๊บเอาไงแล้วไปไงไปยังไงต่อได้งงงงไปพักหนึ่งเลยนะงงไปพักหนึ่ง
มันเอ๊เนี่ย ใช่ไหม จับจนทนไปไม่ถูกนะเอาไงได้ตั้งหลักไม่ถูกใช่ไหม
<laughs> ใช่ตั้งสติก่อน ใช่ค่ะ
เอ อ เนี่ยคุณผู้ชมครับดีที่สุดก็อย่าไปเสี่ยงเด็ดขาดนะนะถ้าเสี่ยงมาก็ต้องตั้งหลักดีๆนะ
ค่ะ
นะครับยานี่ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ที่บ้านนะฟ้าทลายโจรนะครับยารักษาตามอาการนะครับ เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดแปดสิบสามรายเป็นชายห้าสิบเอ็ดหญิงสามสิบสองเป็นคนไทยแปดสิบเอ็ดญี่ปุ่นหนึ่งรายและอีกหนึ่งรายไม่ได้ระบุสัญชาตินะครับ อายุเฉลี่ยเจ็ดสิบสองปีอายุน้อยสุดแค่สามปีนะ
เป็นเด็กเลย
มากสุดเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็เสียชีวิตเร็วสุดหลังติดเชื้อหกวันนานสุดสามสิบห้าวัน แล้วก็
พบเชื้อวันเสียชีวิต
พบผู้ติดเชื้อวันเดียวแล้วตายวันเดียว
พบเชื้อในวันที่ตายเลยค่ะ
คือคือต้องตายก่อนแล้วตรวจใช่ไหม
ใช่แล้วเจอเชื้อ
แล้วเจอเชื้อ
คือไม่รู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองติดโควิดว่างั้นเถอะ
เออ
อ่า
สิบสองราย
สิบสองคนเลยใช่
เมื่อวานก็เมื่อวานก็หลายรายเหมือนกันนะเมื่อวานเนี้ยหกรายหรือสิบสองเนี่ยมันมีสิบสองนี่มาสองครั้งนะ
อันนี้จำนวนตัวเลขที่เอทำรายการนี้เยอะมากแล้วนะคะสิบสองรายเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
อืมทราบผลวันตายอะ
ใช่ค่ะ
ว่าติดโควิดนะครับซึ่งอันนี้ผม ผมก็ต้องบอกว่าสบคหรือกระทรวงสาธารณสุขใส่ดอกจันไว้เพิ่มเติมได้ไหม ว่าสิบสองรายเนี่ยเป็นผู้สูงอายุป่ะ
สูงอายุในส่วนใหญ่อยู่แล้วแล้ว
เติมเข้าไปนิดหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุไง
แล้ววันนั้นเมื่อวานนี้อ่านข่าวเจอ
แล้วมีโรคประจำตัวไหม
ใช่ด้วยแหละ
อ่าอย่างเงี้ยใส่ไปด้วยอีกหน่อยหนึ่ง
เมื่อวานนี้อ่านข่าวเจอคนที่เป็นไข้เลือดออก
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตสามรายภายในสามเดือนเนี่ยเป็นโควิดด้วย ตรวจพบโควิดด้วยตอนที่เสียชีวิตแล้วเป็นไข้เลือดออกไปด้วยกันพร้อมกันเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องไข้เลือดออกด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เขาเตือนว่าไข้เลือดออกกับโควิดเนี่ยอาการมันใกล้กันมาก
เป็นโรคประจำถิ่น ตายสูสีกันแล้วก็ตายสูสีกันเลย
ไข้สูงเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าไข้เลือดออกเนี่ยทานยาแก้ไข้แล้วไข้ไม่ค่อยลดนะคะ
อืม ครับ
ให้สงสัยว่าว่าจะเป็นไข้เลือดออกแล้วรีบไปโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
อืมเมื่อวานนี้ก็หกสิบปีขึ้นไปกับมีโรคประจำตัวเรื้อรังใน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงก็เหมือนเดิมนะครับโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงนะครับ
ค่ะ
ไปดูรายภาคครับน้องเอครับ
ไปเลยค่ะ รายภาคผู้ติดเชื้อนะคะรายภาคไปที่ภาคกลางก่อนนะคะสูงสุดยังเป็นกรุงเทพมหานครนั่นแหละค่ะ สามพันหนึ่งร้อยเก้า รายนะคะ รองลงมาคือจังหวัดสมุทรปราการ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ สมุทรสาคร หกร้อยสิบสาม รายนครปฐม ห้าร้อยสาม รายนนทบุรี สี่ร้อยสี่สิบแปด รายปทุมธานี สามร้อยสิบหก รายนะคะสมุทรสงคราม สามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย นครสวรรค์ สองร้อยห้าสิบ ราย พระนครศรีอยุธยา สองร้อยยี่สิบหก รายสุพรรณบุรี สองร้อยเก้าสิบเก้า ราย แล้วก็สุโขทัย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายสระบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ แล้วก็พิษณุโลก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายรวมถึงอ่างทอง หนึ่งร้อยสิบสาม รายนอกจากนั้นก็จะลดต่ำกว่า หนึ่งร้อย แล้วล่ะค่ะ มีอีกจังหวัดหนึ่งที่ใกล้เคียง หนึ่งร้อย คือกำแพงเพชร เก้าสิบเก้า รายค่ะ ไปดูที่ภาคตะวันออกกันบ้างนะคะภาคตะวันออกสูงสุดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รายด้วยกันนะคะรองลงมาคือระยอง ห้าร้อยสามสิบสาม รายค่ะจันทบุรี สองร้อยสาม รายฉะเชิงเทรา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะปราจีนบุรี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายสระแก้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายและตราด เก้าสิบห้า รายค่ะ ภาคเหนือสูงสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ สี่ร้อยสามสิบห้า รายเชียงราย สิบเก้า น่าน ห้าสิบแปด พะเยา หกสิบหก แพร่ หกสิบเก้า นะคะลำปาง เจ็ดสิบแปด อุตรดิตถ์ หกสิบห้า แม่ฮ่องสอน สิบห้า รายแล้วก็น้อยที่สุดคืออยู่ที่จังหวัดลำพูน ห้า รายด้วยกันค่ะ ไปดูที่ภาคอีสานค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของประเทศไทยช่วงนี้ก็เผชิญกับพายุนะคะ
ครับ
ไปดูเรื่องโควิดกันบ้างโควิดเนี่ยสูงสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา หกร้อยหก ราย รองลงมาคือจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายจังหวัดขอนแก่นอยู่ที่ สี่ร้อย รายนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ร้อยเก้าสิบแปด รายโอ้เยอะเชียวนะคะแล้วก็ที่สุรินทร์ สองร้อยห้าสิบหก รายค่ะ อุดรธานี สองร้อยเจ็ดสิบสอง รายกาฬสินธุ์ สองร้อยยี่สิบสี่ ราย อุบลราชธานี สองร้อยสิบเจ็ด รายนะคะศรีสะเกษ สองร้อยสาม รายนอกนั้นก็จะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักสิบแล้วนะคะ
อืม
น้อยสุดอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมิ สามสิบสาม ราย
ครับบึงกาฬห้าสิบสองมุกดาหารสี่สิบแปดนะครับที่ไม่ถึงร้อยนะแล้วก็อำนาจเจริญสี่สิบสาม
ใช่
นะครับแล้วก็ที่สกลนครหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ไปดูภาคใต้นะครับภาคใต้กระบี่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ชุมพรหนึ่งร้อยห้าสิบแปดตรังหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านครศรีธรรมราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นราธิวาสหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปัตตานีหนึ่งร้อยสิบเก้าพังงาแปดสิบเก้าพัทลุงสามร้อยแปดภูเก็ตสองร้อยเก้าสิบสองยะลาหนึ่งร้อยสิบสี่ระนองสองร้อยสิบสงขลาสี่ร้อยสี่สิบหกสตูลสองร้อยห้าสิบสี่สุราษฎร์ธานีสองร้อยยี่สิบเอ็ด มีเฉพาะพังงาอย่างเดียวนะครับที่แปดสิบเก้ารายนอกนั้นเกินร้อยไปถึงพัน
เกินร้อยหมดเลยค่ะ
ภาคตะวันตกกาญจนบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตากหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดประจวบคีรีขันธ์สองร้อยหกสิบหกเพชรบุรีสองร้อยสามสิบสามและราชบุรีสามร้อยสิบราย ดูสิบอันดับครับเอครับ
ไปกันค่ะอันดับแรกนะคะไม่พ้นกรุงเทพมหานครนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้า รายค่ะชลบุรีอันดับสอง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รายนครศรีธรรมราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายอันดับสามนะคะ สมุทรปราการ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะสมุทรสาคร หกร้อยสิบสาม รายนครราชสีมา หกร้อยหก รายร้อยเอ็ด ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะระยอง ห้าร้อยสามสิบสาม นครปฐม ห้าร้อยสาม รายแล้วก็บุรีรัมย์ สี่ร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะ
ครับ